ครับผม นะคะ เป็นจานเล็ก อันนี้เขาขยับมาทางนี้สิเลย พอดีอยู่ไกลกล้องค่ะก็เลยส่งจานใหญ่นะคะ แต่ความจริงแล้วจานนี้เนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่ต้มนะคะ ต้มแล้วก็มีข้าวนะคะข้าวที่ทำจากมันของไก่นะคะ มีเนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่ต้มนะคะ ต้มแล้วก็มีข้าวนะคะข้าวที่ทำจากมันของไก่นะคะ ข้าวก็สินัวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็สิมีน้ำซุปนะคะ อันนี้น้ำซุปนะคะ น้ำซุป ชิมก่อนนะคะว่าแซ่บบ่นะคะ ชิมก่อนนะคะ มื้อนี้ไปนั่งคอยโดน <laughs> ชิมก่อนนะคะ มื้อนี้ไปนั่งคอยโดน <laughs> นะคะ อร่อยนะคะ อร่อยมาก แล้วก็จะมีแตงกวานะคะ แตงกวา และคุณครู เหลือเฉพาะคุณครูนะคะ ยังไม่ได้ทานข้าวนะคะ มากนะคะ ผู้ใดมาเห็นเขาก็สิว่าจานใหญ่ค่ะ แต่ความจริงแล้วเป็นจานเล็กนะคะ เด็กน้อยอยู่นี่ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ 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 เดี๋ยวมาถึงโรงเรียนกะ พอดีกินข้าวเที่ยงพอดีนะคะ 5:30 นะคะ มื้อนี้เขาก็ได้ข้าวมันไก่ค่ะข้าวมันไก่นะคะ ก็มี นัวค่ะ อร่อย เด็กน้อยอยู่นี่ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ในเรื่องเงินของโรงเรียนนะคะ เพราะว่าเป็นการเงินโรงเรียนนะคะช่วงพอสิ้นเดือนปั๊บเขาก็ต้องไปทำหน้าที่ค่ะไปทำหน้าที่ทุกเดือนนะคะทำทุกเดือน แล้วก็จะมีแตงกวานะคะ แตงกวา วันนี้ก็ไปทำธุระนะคะข้างนอกนะคะเป็นธุระเกี่ยวกับและคุณครู เหลือเฉพาะคุณครูนะคะ ยังไม่ได้ทานข้าวนะคะ เรื่องเงินของโรงเรียนนะคะ เพราะว่าเป็นการเงินโรงเรียนนะคะช่วงพอสิ้นเดือนปั๊บเขาก็ต้องไปทำหน้าที่ค่ะไปทำหน้าที่ทุกเดือนนะคะทำทุกเดือน นัวค่ะ อร่อย เด็กน้อยอยู่นี่ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ เหลือแต่ค่ะ เสร็จแล้วเหรอครับ ครับผม ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปจนจบขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ มาถึงโรงเรียนกะ พอดีกินข้าวเที่ยงพอดีนะคะ 5:30 นะคะ มื้อนี้เขาก็ได้ข้าวมันไก่ค่ะข้าวมันไก่นะคะ ก็มี มากนะคะ อร่อยนะคะอร่อยมาก นัวค่ะ อร่อยนี่เนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่ต้มนะคะ ต้มแล้วก็มีข้าวนะคะข้าวที่ทำจากมันของไก่นะคะ นี่เนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่ต้มนะคะ ต้มแล้วก็มีข้าวนะคะข้าวที่ทำจากมันของไก่นะคะ ผู้ใดมาเห็นเขาก็สิว่าจานใหญ่ค่ะ แต่ความจริงแล้วเป็นจานเล็กนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะนะคะมื้อนี้นะคะ มากินข้าวเที่ยงนะคะเลยค่ะ ชิมก่อนนะคะ มื้อนี้ไปนั่งคอยโดน <laughs> เด็กน้อยอยู่นี่ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวนะคะ ผู้ใดมาเห็นเขาก็สิว่าจานใหญ่ค่ะ แต่ความจริงแล้วเป็นจานเล็กนะคะ ชิมก่อนนะคะ มื้อนี้ไปนั่งคอยโดน <laughs> นี่เนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่ต้มนะคะ ต้มแล้วก็มีข้าวนะคะข้าวที่ทำจากมันของไก่นะคะ แล้วก็สิมีแตงกวานะคะ แตงกวา เป็นจานเล็ก อันนี้ขยับมาทางนี้สินิดนึง พอดีอยู่ไกลกล้องค่ะก็เลยส่งจานใหญ่นะคะ แต่ความจริงแล้วจานเขาก็สิน้อยอยู่แล้วนะคะแล้วก็สิมีน้ำซุปนะคะ อันนี้น้ำซุปนะคะ น้ำซุป ชิมก่อนนะคะว่าแซ่บบ่นะคะ อร่อยนะคะ อร่อยมาก เด็กน้อยอยู่นี่ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวจานไม่ใช่จานขอบกว้างนะคะ ครับผม วันนี้ก็ไปทำธุระนะคะข้างนอกนะคะ เป็นธุระเกี่ยวกับ เด็กน้อยอยู่นี่ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยว ชิมก่อนนะคะ มื้อนี้ไปนั่งคอยโดน <laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ มื้อนี้นะคะ มากินข้าวเที่ยงนะคะ แล้วก็สิมีแตงกวานะคะ